สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา ดอกจอกตาเขิงพี่น้องต้มไปเปื่อยเบิ่งสาม สามอันนะครับ มีสีดำออกเหลืองๆเนี่ยจังหน่อยนะครับ เบิ่งตางามๆหั่นมายาวๆแบบนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่งทั้งหลุมแบบเอาแบบนี้เลย <laughs> มากับแจ่วบ่แม่นแจ่วเพียครับ แจ่วบีนะครับบ่แม่นบีพกซ้ำบีขวดครับมื้อนี้มาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวผักกับผักแก้มก็มีผักตังโอครับผักกรอบอ่าโหระพาจังหน่อยนะครับ แล้วก็ยอดผักใส่มาใส่กับข้าวเหนียวพี่น้อง พี่น้องเคยน่าจะเคยกินอยู่เนาะพี่น้องอ่าบ่าวท้าวกินดูอยู่ <laughs> ดอกจอกถ้ากินแบบสดๆนี่มันสิเหนียวจังหน่อยมาลงตัวนี้โอ้ยจำแซ่แก่กูสดอีหลีอืมม่วนมาใส่เลยอืมต้มใส่ตะไคร้ใบบักกูดที่หอมๆอืมอืมโอ้ยสดแจ่วใส่แห้งครับเบิ่งพี่น้องต้มจนเปื่อย <laughs> ลองมึงเด้อพี่น้องเด้ออืมบางตัวเนี้ย อืมลองเบิ่งตัวนี้ เขาจีงามแท้ ตัวเดียวกันพี่น้อง เบิ่งโอ้โห โอ้บ่ขาดอืมกัดเลย อืม ความนัว ขึ้นอยู่กับว่าเราปรุงจั่งใดพี่น้อง อืมอืมติดขึ้นมานำ ง่ายๆ เครื่องในงัวล่ะพี่น้อง <laughs> อืม เอาไปใส่ลาบมื้อนี้เนาะ ใส่ลาบใส่ก้อยบ่าวท้าวว่าก็สิบ่ดี อืม ระวังเด้อพี่น้องเด้อมีฮอดลวดบัดนี้ อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ยำถึกเขียวเลยว่างั้น อืม อื้อหือ มาจังได๋บัดนี้ น้อยโตนะ แต่ว่าเคยเจออยู่ เบิ่งดีๆก่อน <laughs> มีรอบหนึ่ง พี่น้องคอมเมนต์บ่าวท้าวเจ้าคือกินปิง <laughs> บ่แม่นปิงพี่น้อง อืม อัน ถ้าเราบ่ต้มพี่น้อง ความเหนียวนี่ บอกเลยว่านึบๆแฮง อืม อื้อหือ ใส่กับลาบต้มวัน คักเกิน อืม เอา ลงสิเลย ถามว่าแซ่บบ่ สำหรับบ่าวท้าว แซ่บพี่น้อง <laughs> อืม อืม นึบนึบดีแฮง อืม เอาไป เอาตัวข้างหน้าก่อน หามันก่อน มีหยังปักบ่โอ้ยมีอีหลีพี่น้อง อื้อหือ โอ้ยสังเกตดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้เด้อ โอ้ปักหลายอีหลีตัวนี้ เป็นไม้เป็นหญ้ากับปัก โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งส่วนนี่พี่น้อง เอาออกเด้อนี่ เอา เบิ่งเลยล่ะ <laughs> คือสิบ่มี เป็นง่าหญ้า อืมเอาตัวนี้บัดนี้ บ่มี พันล้อมๆเลย อืม ซ้ำกินได้กินพี่น้อง บัดหากินบ่ได้เพิ่นว่า มันสิว่าเอาทีหลัง กรอบดีตัวนี้ อืม มีเบิดเนาะพี่น้อง หญ้าปัก โอ้หม่องนี่แม่นเลยแหละนี่ เต็มเลย อิหยังวะ เบิ่งพี่น้อง มันเป็น โอ้ย เออเนาะ อย่าว่าบ่าวท้าวเอาออกอีกเนาะ <laughs> สมพอมันดำแบบผิดปกติ อืม บ่าวท้าวมันเป็น มันเป็นตุ่มตัวนี้พี่น้อง บ่กล้าหรอกเว้ย อย่าว่าเหลือเถอะพี่น้อง <laughs> มึงมันดำแล้วมันเป็นตุ่มมันใสๆข้างในพี่น้อง บีบน้ำมันแตกออก พอ <laughs> ลืมเบิ่งตอนต้มพี่น้อง บิ่งหนึ่ง มันเป็นดำๆนะครับ เป็นดำๆแบบแปลกๆ เอา เรียบร้อย จะอิ่มบ่อิ่ม <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ดอกจอกตาเขิง นะครับ หรือว่าเครื่องในงัว เป็นส่วน อ่า อยู่กระเพาะบ่ ส่วนย่อย ระวังนิดนึงครับพี่น้อง บางตัวนี่ว่าหันก็มี สิมีลวดคือจั่งลวดแม็ก นะครับ แล้วก็ลวดที่เขามัด มัดเหล็กอะพี่น้อง ลวดมัดเหล็กก็มีคือกัน เออ แปลก มันคือบ่เจ็บเนาะ ไปเกาะนำอันนี้ ไปเกาะอยู่ในอันนี้ เอา ก็ระมัดระวังนะครับ เรื่องของการอยู่การกิน กินได้เบิดครับ บ่ว่าสิเป็นเนื้อหนัง นะครับ ส่วนบ่กินแต่ขนน่ะ <laughs> อ่า ประเภทงัวก็ได้นะครับ ประเภท เอ่อ มันเป็นอาหารบ้านๆ แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางหม่องเพิ่นก็บ่กินนะครับ บางหม่องเพิ่นก็กิน อ่า หมูนะครับ บางหม่องเพิ่นก็กินงัว โดยส่วนมากแถวบ้านบ่าวท้าวนี่ก็จะเป็นงัวนะครับ เนื้องัวจุไปซั่นแล้ว ลาบก้อยซอยแซ่ได้เบิดครับพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้อง สู่หูสู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลถือใจกระแทบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ